ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอเกมตัวของถังซานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสอนเพื่อนๆนะครับในการตีตัวของบอสใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวของบอสโพเซซีถูกไหมนะครับอ่ะซึ่งก็จะมีอ่าสองบอสนะครับ จะเป็นตัวของบอสเดี่ยวกับบอสคู่นะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสอนเพื่อนๆนะครับในการตีบอสเดี่ยวก่อนนะครับ เพราะว่าตัวของการตีบอสเดี่ยวเนี่ยเราปลดตัวของโบนัสมาครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวของ buff ถูกไหมนะครับ ส่วนตัวของอ่า buff บอสคู่เนี่ยคือเพิ่งเปิดมานะครับ ก็ยังเก็บไม่ครบนั่นเองนะนะครับ เดี๋ยวรอก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดวันนี้นั่นเองนะนะครับ ก็อาจจะต้องรอประมาณสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะปลดได้ครบนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการสอนตัวของอ่าบอสเดี่ยวก่อนนะครับ ว่าตัวของการเลือก buff เนี่ยเราเลือก buff แบบไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะนี่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวของ buff เนี่ยนะครับ ก็ผมเลือกเป็นตัวของโล่ขั้นสูงนะครับ แล้วก็คีขั้นสูงนะนะครับ เอ ที เค ทั่วไปขั้นสูงนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ skill วิญญาณขั้นสูงนั่นเองนะนะครับอ่ะส่วนใครที่อยากจะใช้ตัวของ True Damage ขั้นสูงเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าอ่าตัวของ option นี้เนี่ยนะครับ ยิ่งเรามีตัวของโล่เยอะเนี่ยนะครับ เราก็จะยิ่งทำ damage แรงนะครับ แต่ว่าทีมผมเนี่ยนะครับ จากที่ผมลองดูเนี่ย damage เนี่ยมันจะอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับแสนหนึ่งหมื่นแสนต้นๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวละครเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ หก ตัวนะครับอ่าแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยคือรู้สึกว่าเหมือนจะต้องอ่าลงมือก่อนนะครับ หรือว่าออก turn อะไรเงี้ยโจมตีปกติอะไรเงี้ยนะครับ ถึงจะทำงานได้นะครับ หรือก็คือมันการันตีเลยนะครับว่าพวกตัวละครที่เราออก turn ไปเนี่ยนะครับ คือเราได้ damage แน่นอน ซึ่งตัวของทีมผมเนี่ยจะทำ damage ได้ราวๆนะประมาณ หกแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อรอบนะนะครับ ซึ่งผมก็เลยลองมา test ตัวของอ่าอันใหม่ดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็น เอ ที เค ทั่วไปขั้นสูงนะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือจะมอบให้กับตัวของตัวละครที่มี เอ ที เค สูงสุดนะครับ หรือก็คือตีสองทีนะครับ อย่างตัวของทีมผมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวของ โพเซซีนะครับ ซึ่งตัวของโพเซซีเนี่ยเวลาตีปกติเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนถึงเก้าแสนนะครับ หรือก็คือมันได้เยอะกว่าตัวของ True Damage นะนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือเฉพาะทีมผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวของทีมเพื่อนๆเนี่ยนะครับอาจจะได้เยอะกว่า อันนี้คือต้องไปลองทดสอบดูเอาเองนะนะครับ ก็ลองสลับกับตัวของ buff ตัวนี้ดูนะครับ จะเป็นตัวของ เอ ที เค ขั้นสูงนะครับอ่าลองสลับ สอง อันนี้ดูเท่านั้นนะนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ใช้ตามผมได้เลยนะครับ เป็นตัวของ skill วิญญาณขั้นสูง คีขั้นสูง แล้วก็เป็นโล่ขั้นสูงนะประมาณนั้นนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครนั่นเองนะนะครับอ่ะตัวละครเนี่ยผมเลือกใช้งานเป็นตัวของถังเย่หัวนะครับมีตัวของหกปีกนะครับแล้วก็เป็นอาอินนะนะครับแล้วก็เป็นตัวของโพเซซีนะครับแล้วก็เป็นตัวของใต้มู่ป่ายนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวของถังซานนั่นเองนะครับแล้วก็คอที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของหกปีกนะนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้เป็นตัวของโพเซซีดูนะครับเพราะว่ามีคนดูบอกว่าเหมือนว่าจะแรงกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับอ่ะก็ลองเปลี่ยนดูนะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของอาวุธลับเนี่ยนะครับผมก็เลือกใช้เป็นตัวของดอกบัวนะแล้วก็เป็นตัวของลูกปลายระเบิดมั้งนะครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะนะครับเออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพอดีว่าลืมนะอ๋อเป็นตัวของอ่าแม่ลูกไล่ล่าวิญญาณนะครับแล้วก็เป็นตัวของอ่าขนนกยูงนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของวงแหวนนะครับอ่าซึ่งตัวของวงแหวนเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นอ่าตัวของวงแหวนงูนะครับให้กับตัวละครสาย sup นะนะครับดี damage เนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีตัวของวงที่สองนะครับแล้วก็เป็นตัวของวงที่ห้านะนะครับที่เหลือก็จะเป็นตัวของดอกไม้ทั้งหมดเลยส่วนตัวละครสายโจมตีหนักเนี่ยนะครับผมก็จะใส่ตัวของวงแหวนเสือให้ทั้งหมดเลยนะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวของป้องกันนะครับป้องกันผมก็ใส่ตัวของแมงป่องให้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของกระดูกนะครับอ่ะซึ่งตัวของกระดูกเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่ดวงเลยนะนะครับก็ถ้ามีตัวของเซตไหนก็ใช้ตัวของเซตนั้นไปก่อนนะครับอ่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับมาครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่านะครับอ่ะซึ่งตัวของคอใหม่เนี่ยจะทำลายตัวของสถิติเก่าได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูพร้อมกันเลยนะครับมาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับอ่ะซึ่งตัวของการเล่นเนี่ยเราก็จะเล่นมือนะนะครับอ่ะซึ่งตัวของ turn แรกเนี่ยผมก็จะแนะนำนะครับว่าให้ใช้ตัวของ skill ของหกปีกไปแล้วกันเนาะนะครับเพื่อแปะตัวของ debuff นั่นเองนะนะครับอ่ะเราสามารถใช้ได้เลยนะครับนี่อ่าใช้ไปก่อนนะครับนี่แปะตัวของ debuff ไปเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บตัวของพลังงานนะครับรอตัวของเข้าสู่ไกลแท้นะนะครับเพื่อตัวของคีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ความเสียหายคีเนาะนะครับรอใช้ตัวของ buff นะครับนี่นะครับเรา buff ไปเลยนะสองอย่างนี้นะครับแล้วเราก็รอจังหวะนะนะครับคือเราจะรอให้ตัวของแม่ถังซานเนี่ยออก turn ไปก่อนนะครับเพื่อเอาตัวของอ่าอาวุธใช่ไหมนะครับเอฟเฟกตัวของอาวุธนะนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอนะครับอ่านี่นะครับเราก็ buff ไปก่อนนะนะครับตอนนี้คือเรายังไม่สามารถใช้ skill ได้นะรอไปก่อนอ่าอันนี้คือใช้ได้ละนะครับนี่เอฟเฟกทำงานละนะครับเราก็ใช้ skill ได้เลยนะครับเพื่อแบบอ่ารีด damage ให้มันเยอะที่สุดเนาะนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะตัวของ Policy นะครับคือเราต้องเน้นใช้บ่อยๆนะทุกคนนะครับเพราะว่าตัวของอ่าเอฟเฟกเนี่ยจะอยู่ที่ตัวของ Policy เนาะนะครับก็รีด damage ได้เยอะเห็นไหมนะครับอ่าพยายามใช้ skill บ่อยๆนะเพราะว่าตัวของ Policy เนี่ยก็ถ้าเข้าสู่ turn ถัดไปเนี่ยนะครับคือมันก็จะรี skill ใหม่นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอนะครับอ่าเก็บพลังงานไปก่อนนะอ่ะเข้าสู่ turn ใหม่แล้วนะครับเห็นไหมตัวของ Policy เนี่ยก็จะรี skill มานะครับก็สามารถใช้ skill ได้นะตรงนี้นะครับเราก็ใช้ไปเลย โอเคนะครับ ที่เหลือก็รอเก็บตัวของพลังงานนะครับ ใช้ให้กับตัวละครที่เหลือนะนะครับ อย่างตัวของหกปีกหรือว่ามู่ป่ายอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น ที่เหลือนะครับ เราก็ต้องไปรอลุ้นนะครับ ว่าตัวของมู่ป่ายเนี่ยจะออกข่วนบ่อยหรือเปล่านะ อ่า ฟาดไปเลยนะครับหกปีก โอเค พลังงานน่าจะเหลือพอนะนะครับ โอเค เหลือๆเลยนะนี้ อ่ามู่ป่ายข่วนไปนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ใช้ skill ได้เลย ต่อยเข้าไป ประมาณล้านสามล้านสี่นะ โอเคอยู่นะครับ อ่ะ ก็รอนะครับที่เหลือนะครับ อ่ะ เราก็สามารถใช้ตัวของ skill ถังซานได้นะนะครับ โอเค ที่เหลือเนี่ยเราก็จะเก็บตัวของพลังงานเอาไว้นะนะครับ สามารถใช้ตัวของ skill โพเซซีได้นะ เพราะว่า skill cooldown อ่าทุกรอบอยู่แล้วเนาะนะครับ เป็นตัวของ buff ของ skill นะนะครับ อันนี้ อ่า ที่เราเลือกมานะนะครับ ก็รออย่างเดียว อ่าเนี่ยคือเริ่ม turn ใหม่ปุ๊บก็ใช้ได้ละนะครับ buff เกราะไปเนาะ เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวพลังงานเนี่ยมันจะเหลือล้นใช่ไหมนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวของหกปีกเนี่ยแปะ debuff ต่อได้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอให้ตัวของเงือกเนี่ยออก turn มาก่อนนะครับ โอเคออกแล้วเราก็ใช้ตัวของ buff ได้เลยนะครับนี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็เข้าสู่กายแท้มานะครับ เราก็ buff คีเหมือนเดิมเลยนะ นี่ buff คีไปนะครับ อ่ะหมูไปออกขวนนะ เหมือนเดิมครับ เราก็รอให้ตัวของแม่ถังซานเนี่ยออก turn ก่อนนะนะครับ เราค่อยใช้ตัวของ skill โจมตีออกไปนะ อ่ะตีไปนะครับนี่ buff มานะครับ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอให้ตัวของแม่ถังซานออก turn ก่อนนะ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค เราก็โจมตีไปเลย คือที่ต้องรอแบบนี้เนี่ย เพราะว่าผมมีตัวของอาวุธประจำตัวนะทุกคนนะครับ มันจะได้ตัวของอ่าเอฟเฟกต์ความเสียหายคีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยก็ออก turn ได้เลยนะนะครับ หลังจากที่ตัวของแม่ถังซานเนี่ย buff เสร็จก็ออก turn ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีนะครับก็รอไปก่อนนะนะครับ โอเค ตีรีด damage ไปเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็รอตัวของมู่ไปนะ ข่วนใหม่นะครับ ข่วนตัวของลดเกราะไปก่อนเนาะ อ่าลดตัวของต้านคีไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกอีกหรือเปล่านะ อันนี้ turn ใหม่นะนะครับ ก็น่าจะออกข่วนนะครับ โอเค อ่าเราก็สามารถใช้ skill ได้เลยครับ แบบนี้ ซึ่งตัวของบอสเนี่ยคือรอบนี้เนี่ยมีถึงประมาณ สิบ รอบเลยมั้งนะครับ ก็ยาวๆนะนะครับ ตอนแรกผมกะจะทำแบบทีเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะนะครับ อ่าพลังงานเหลือนะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้ตัวของถังซานได้เลยนะนะครับผม โอเค รอบนี้ไม่ติดคีหรือเปล่านะ เจ็ดแสนเองนะ ไม่เป็นไรนะครับ พยายามแบบว่าเน้นคีบ่อยๆนะทุกคนนะครับ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยมันก็ไม่ติดคีให้เนาะ อ่าถังซานมาก็ใช้ skill ได้เลยนะ ที่เหลือเราก็เล่นเหมือนเดิมครับ พลังงานมันเหลือล้นอยู่แล้วเนาะนะครับ นี่ buff ตัวของเกราะไปนะครับ เกราะนี่คือเต็มอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ไม่ตายแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอแปะ debuff นะ เหมือนเดิมนะครับ ของหกปีก อ่า รอตัวของเงือกออกโจมตีนะ แต่ว่าเราก็แปะได้เลยนะนะครับ เพราะว่าตัวของโฮปีกเนี่ยคือ debuff สองรอบอยู่แล้วไง โอเค แปะได้เลยครับ พลังงานล้นหรือเปล่า ถ้าล้นก็ใช้ตัวของโพซิซีได้ต่อนะนะครับ แบบนี้เลย อ่า ที่เหลือเราก็ รอ buff เหมือนเดิมนะครับ buff คีมา buff ความเสียหายคีนะครับ แล้วก็รอเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น turn สุดท้ายแล้วนะนะครับ อ่ารอบที่สิบเนาะ โอเค โหปีก skill มา รอแม่ตัวของถังซานเนี่ยออก turn นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราค่อยใช้ตัวของ skill เนาะ โอเคมู่ไปออกขวนอ่าออก turn แล้วนะครับ แล้วก็ถังซานนะครับ ออกโจมตีได้เลย แล้วก็เป็นตัวของโพเซซีนะ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ตัวของมู่ไปหรือว่าหกปีกนะนะครับ แต่ว่าที่ผมจะเลือกใช้ตัวของหกปีกไปแล้วกัน damage น่าจะแรงกว่านะ โอเค ที่เหลือพลังงานมันไม่พอแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ขอแบบติดคีหน่อย ล้านกว่าๆโอเค ถือว่าเราเลือกถูกนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับ ว่า damage เราจะได้เท่าไหร่นะครับ รอบนี้ มาจบละ อ่าโอเคครับ ก็เป็นตัวของสถิติใหม่นะนะครับอ่ะซึ่งตัวของคอใหม่เนี่ยก็ดีกว่านั่นเองนะนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับอ่ะซึ่งตัวของอ่าสถิติใหม่ผมเนี่ยก็เยอะกว่าประมาณล้านกว่าๆเลยนะนะครับ จากเดิมเนี่ยประมาณ หกสิบหก ล้านใช่ไหมนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นอ่าหกสิบเจ็ด ล้านนะครับอ่ะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ damage หลักนะครับของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่โพเซซีนะถังซานะครับ แล้วก็มู่ไป่นั่นเองนะนะครับอ่ะส่วนตัวของหกปีกเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับอ่าคร่าวๆนะนะครับ อันนี้คือ damage คร่าวๆนะครับอ่าที่เหลือก็ลองเอาไปเล่นตามดูแล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งตัวของดาวแต่ละตัวเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งดาวแดงเนาะนะครับแม่ถังซานก็สองดาวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ประมาณสามดาวสี่ดาวถังซานผมก็สามดาวลุงแล้วนะครับในณตอนนี้นะครับอ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นั่นเองนะนะครับอ่าสำหรับตัวของการตีบอสเดี่ยวนะครับ ส่วนตัวของการตีบอสคู่เนี่ยเดี๋ยวรอกันไปก่อนละกันเนาะเพราะว่าตัวของ buff เนี่ยยังไม่ครบนั่นเองนะนะครับอ่ะก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับเผื่อจะทำ damage ได้เยอะขึ้นนะนะครับผมก็พยายามลงให้ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ใครที่ตีบอสไม่ได้นะครับ ก็รอติดตามชมละกันเนาะนะครับอ่ะถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อน สวัสดีครับ